สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่ใน ไอ ดี รองสายฟรีเริ่มต้นของเรา ไอ ดี นี้นะฮะเล่นมาแล้วทั้งหมด สาม เดือนครับผมหรือว่า เก้าสิบ วันนั่นเอง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปเช็คนะฮะ เข้ามาที่ part นะครับแล้วก็บรรทัดล่างสุดตรงนี้นะเมื่อกี้ผมเผลอกดรับไปรับเกียร์ไปเมื่อกี้นี่เองได้เกียร์เจ็ดดาวฟรีๆนะครับรองเท้าเลียวนาร์ด เดี๋ยวเราก็จะเล่นไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันเลยนะ หูฟังเลียวนาร์ดรอเราอยู่อีกเดือนนึงเดือนข้างหน้ารู้เลย ไป พาเข้าไปดูเกียร์ที่ผมกดรับมาเมื่อกี้ครับ นี่ไง เกียร์เจ็ดดาวครับรองเท้าเลียวนาร์ด เกียร์ชิ้นนี้ เล่นมาแล้วสามเดือนนะครับถึงได้โอ้รู้สึกน่าจะได้ชิ้นที่สองแล้วนะชิ้นแรกเกมแจกใช่ไหม ชิ้นแรกเกมแจกเล่นแป๊บเดียวเกมแจกเลยอันนี้ชิ้นที่สองนะครับ ชิ้นที่สองชิ้นที่สองเล่นต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยนะ รองเท้าเลียวนาร์ด อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูผมมีสองชิ้นจริงนี่ไง ชิ้นแรก รถถังใส่อยู่โคนี่รถถังนะโคนี่มัธยมต้นนั่นเองใส่อยู่ ชิ้นนี้ จะไปใส่ให้ใครดี เดี๋ยวขอตีบวกก่อนละกันนะฮะอัปเกรด อ่าเรามีกงมีเกียร์อะไรก็จับยัดเข้าไปเลยฮะ ตีบวกแป๊บหนึ่งตีบวกแป๊บหนึ่ง เกียร์ชิ้นเล็กๆน้อยๆนี่ก็ดีนะฮะ เอามาอัพเกียร์ชิ้นใหญ่ได้ บวกหนึ่งแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับผม สายฟรีก็มีเกียร์เจ็ดได้ ขอแค่ขยันเล่นแค่นั้นแหละ บวกสามละ บวกสี่ กายรับใกล้แม็กแล้วฮะ แม็กแล้วเรียบร้อยครับผม โอเค มีค่าอะไรบ้าง ลบ skill ต้าน skill แล้วก็พลังชีวิตครับผม ต่อไปผมจะทำการสลับ option นะครับ option ตอนนี้มันเป็นหลบหลีกอยู่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กดเลยนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวผมบัง อ่าให้เพื่อนๆดูก่อนนะคัมภีร์นะครับมีเป็นพัน กูเก้านะครับผม เดี๋ยวผมจะรีหาแบบว่า เอาอยากได้ลดระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่นะครับอยากได้มาก คนไหนเพื่อนๆคนไหนอยากได้รถแรกก็ได้นะ รีหาได้นะครับรถแรกก็มีนะครับเดี๋ยวช่องกลางชิ้นนี้แต่ผมอยากได้ลดระยะเวลาที่สร้างนะครับผม จะเจอไหม ไปเรื่อยๆครับ ลบ skill เหรอ ต้านเหรอ ความแม่นยำทักษะ เจอแล้วครับ ลดระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่นะครับผมเอาเลยชิ้นนี้ เรียบร้อย เราต้องไปข้ามขีดจำกัดต่อ กดได้ครั้งเดียว ข้ามขีดจำกัดได้ครั้งเดียวนะครับ จากลดลดระยะเวลาที่สร้างแปด แปดใช่ไหมก็ลดลงไปเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สร้างมาเลยบวกหนึ่งบวกหนึ่ง แล้วพอเกียร์ชิ้นนี้ลดระยะเวลาที่สร้างผมจะใส่ให้ตัวนี้ครับ นี่นี่นี่ ดุริยางถอดเพราะว่าเกียร์ช่องหลังเนี่ยมันเป็นลดแร่แล้ว ลดระยะเวลาที่สร้างก็จะใส่ช่องกลางไปนะครับ เดี๋ยวผมจะถอด โอเคครับใส่ลงไปเลย ดุริยางเฟี้ยว เข้าไปดูครับ หลบ skill หนึ่งร้อยต้าน skill ร้อยอ่า ดุริยางดุริยางอาจจะใช้แร่เยอะไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวต้อง เราต้องทำการข้ามขีดจำกัดอันนี้บ้างให้มันลดแร่เยอะๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวจะใช้เกียร์เซตนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูทีมล่าสุดใน ไอ ดี รองของผมนะครับผม ตัวแรก เมกูมิน มีเกียร์แปดดาวด้วยนะ หมวกของเมกูมินนั่นเอง ไปต่อครับ เอเจนต์เขียวครับผม แม็กแม็ก ดุริยางครับใส่เกียร์ลงไปเมื่อกี้ นี่ฮะ ฮิเมะฮะ buff อมตะช่วยกันกับดุริยาง โคนี่มัธยมต้นครับผม บานินแม็กพีร้อย ตัวถัดไปครับ คาซึมะฮะ แชมเปญครับผม เยลลี่ครับผม และตัวสุดท้าย White Tiger ประมาณนี้ทีมผมมีแค่นี้เองครับ รูบี้จะดองไว้เปิดเกียร์นะครับ ตัวกาชาก็เปิดไปแล้วต้นเดือนไม่ออก พอก่อน มาเดี๋ยวผมจะพาเกียร์เจ็ดดาวตรงนี้นะครับรองเท้าเลียวหนามนะฮะ ซึ่งมีด้วยกันอยู่สองคู่เลยสองข้างเลยนะฮะ อ่านี่ครับ ลดแร่อันนึง ลดระยะเวลาที่สร้างอันนึงนะครับ ดูริยาของเรา ลดลงไป ศูนย์จุดเก้า ประมาณหนึ่งวิ อ่ะประมาณนี้ครับลุยเลย พี วี พี ใส่เลยแล้วกันนะครับ มา เจอตัวบินว่ะเฮ้ยเขามีตัวบินด้วยครับ อย่าไปกลัวมาเลย เรามีการบินอยู่นะนี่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  คนตัดต้นไม้นะฮะ สอยสอยตัวบินกัน ไอ ดีนี้เล่นมาแล้วสามสิบเอ้ยสามเดือนนะครับหรือว่าเก้าสิบวันเอง สามเดือนสามเดือน สามเดือนก็เฟี้ยวได้ พี วี พี น่าจะชนะแล้วล่ะ โอเค น้องๆถามผมกันเข้ามาเยอะนะบอกว่าพี่อาร์ต ฟาร์มด่านไหน ทำไมเลเวลเยอะ ตอนนี้ ยู สี่สิบห้า นะเล่นมาสามเดือน จริงๆแล้วเลเวลเนี่ยมันต้องพุ่งทะยานได้ไกลและมากกว่านี้อีก แต่ผมเนี่ยเล่นสอง ไอ ดี ไอ ดี หลักนะฟาร์มทั้งวัน มันไม่มีเวลาให้จะมาฟาร์ม ไอ ดี รองเพิ่มนะครับ ก็ต้องรอให้ ไอ ดี หลักเนี่ยเลเวล แอล เก้าสิบเก้า ไปก่อนหรือว่าเวลตันไปก่อนแล้วผมจะไม่ฟาร์มแล้ว ไอ ดี หลักจะเก็บขนนกไปวิ่งบ้าง แล้วค่อยมาฟาร์มจริงจัง ไอ ดี รอง ตอนนี้ ไอ ดี รองเนี่ย ขนนกบานเลยดูนะ หมื่นสองพัน จริงๆแล้วผมต้องฟาร์มหมดทุกวันนะครับ มันมีเวลาน้อยเออเพราะเราเล่นสอง ไอ ดี นั่นเองอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าเล่นด่านไหนบ้างภายในหนึ่งวันนะครับ stage หลักเอ้ย stage พิเศษ เก็บทุกจุดครับในนี้เก็บให้หมดเลย เก็บให้หมดครับทุกจุด อ่ะ แค่นี้เอง เก็บให้มันหมดเลยนะครับทุกจุด ต่อจากนั้น stage หลัก stage หลักอ่ะเราก็จะเล็งด่าน hard นะครับ เล็งด่าน hard เลยหกจุดเนี่ย เล็งไปเลยหกจุดแต่ในที่นี้ผมเพิ่งเล่นไปแค่จุดเดียวนะ อ๋อจริงๆแล้วต้องเล่นหกจุดทุกวันนะครับ เล่นแค่นี้เองวันหนึ่งมีแค่นี้จริงๆครับ แล้วที่เหลือล่ะถ้าสมมุติอยากเลเวลพุ่งกระจุยกระจายนะก็ไปเก็บลูกแก้วครับ stage หลักแบบธรรมดานะไม่ใช่ hard นะ stage หลักแบบธรรมดา กดตรงนี้อ่ะ นี่นะครับ เก็บลูกกงลูกแก้วได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางลูกแก้วให้ดูนะฮะ นี่ครับ อยากได้ลูกแก้วสีไหนก็ตามไปเก็บเลยส่วนมากผมจะเก็บด่านที่มันเป็นจุดบอสสีแดงนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับอ่ะ ลูกแก้วสีสีแดงแล้วกัน สี่ร้อยยี่สิบอ่ะเดี๋ยวผมจะพาซูมไปดูสี่ร้อยยี่สิบ อ่ะสี่ร้อยยี่สิบนะ ด่านสูงที่สุด ตรงนี้ครับ กดเข้าไป มีกบเขียวด้วย มีลูกแก้วด้วยเห็นไหม เวลาฟาร์มก็ฟาร์มอย่างนี้แหละฟาร์มให้ขนนกหมดไปเลย อ่าลูกแก้วเยอะแน่นอน ไปครับไปตี พี วี พี ต่อ ลุย เจอตัวบินอีกแล้วครับท่าน โอ้เจอไมกี้ว่ะ โอ้ยังตึงครับผม ตึงตึง โอ้ ลองไหม ลองเลยอ่ะ เกียร์โดนแน่นอนบาเลย อ่าลองลองลอง ถือธงมาเลยนะ ไฟกับน้องเมย์กูมินหน่อยดิน้องเมย์กูมินสู้ๆนะลูก น้องเมย์สู้เขาน้องเมย์สู้สู้ น้องเมย์สู้สู้ยิงไมกี้สู้สู้ <laughs> น้องเมย์น้องเมย์ เอาละนะเขามีตัวบินแล้วก็ใช้ตัวตัดต้นไม้สอยนะอ่าสอยได้อยู่นะ ก็ไม่ธรรมดาหรอกนะตัดต้นไม้อ่ะ <laughs> มีตัวตัดต้นไม้กันบินดีครับแล้วก็หมากรุกก็กันบินดีนะครับ เอาละน่าจะชนะได้อยู่ครับรอบนี้ โอเค ไมกี้เมื่อกี้เห็นไมกี้หลักๆเลยนะเด่นๆเลย เป็นธาตุไม้ไงไมกี้ เจอน้องเมย์ของเรายิงไป น้องเมย์เราเป็นธาตุไฟนะฮะ ไปต่อ ทีมนี้เก้าดาวตึงๆเลยวะ ลีหนีเก้าดาวก่อน ทีมนี้เจอตัวบินอีกแล้วครับซานต้าพูดซานต้านะครับผมซานต้าจิ๋วโอ้ร่างนี้ยังเป็นซานต้าจิ๋วอยู่ โอ้ถ้าร่างเก้าดาวจะเป็นพูดซานต้านะครับผม ไปลุยเลยครับเขามีตัวใหม่ด้วยอ่ะ ฟรีเลนนะเราเปิดไม่ออกครับผม ไม่เป็นไร เราไม่ได้ตัวใหม่เราก็เล่นตัวเก่าไงล่ะ ไอ ดี สามเดือนจะเฉิดฉาย ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับ เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยขยันฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เออฟาร์ม stage พิเศษทุกจุดอ่ะยิ่งดีครับฟาร์มฟาร์มไปเลยแล้วกันนะ เวลพุ่งเร็วแน่นอน น้องๆหลายคนที่เล่นเล่นไปพร้อมๆผมแซงผมไปไกลแล้วนะเออน้องก็เปิดกาชาดวงดีเหลือเกิน เออได้ตัว main main นะตัวแบบว่าที่เขาใช้กันจริงๆอ่ะเออเปิดได้กันหลายคนเลยแต่พี่อาร์นะเกลือเกลือ เกลือยับยับ ประมาณนี้ ผมเล่นไปสามเกมนะครับตอนนี้คนรู้หมดแล้วเล่นไปสามเกมชนะสามเกมเลย สองเกียร์คู่ต่อสู้นิดนึง อ่ายังเกียร์ไม่เต็มนะเรา มีรองเท้าสองอันเหมือนเราเลย ทีมถัดไปครับนี่นี่ทีมนี้ โดนแน่นอนครับถือธงมาเลยครับผม โดนแน่นอนโดนแน่นอน ธงสองอันด้วย แล้วก็อีกทีมหนึ่งครับ เดี๋ยวคิดมากยังไม่ค่อยตีบวกสักเท่าไหร่เลยนะ ไอ ดี นี้ ประมาณนี้แล้วกัน นะ ไอ ดี สามเดือนของเรา ก็เดินหน้าฟาร์มกันต่อไปแล้วกันนะ ส่วน stage วิ่งนะ stage วิ่ง คงวิ่งได้ไม่ไกลเท่าไหร่ คงวิ่งได้ไม่ไกลเท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะอาศัยเก็บตัว พี ร้อย ให้ได้แล้วกันนะ stage พิเศษนั่นเอง เดี๋ยวค่อยเออพูดถึง พูดถึงจับตัวโคลอมโบใน stage พิเศษเดือนนี้ ผมจับได้กี่ตัวแล้วเอาไปดูกัน ร่างธรรมดา ออร่าเป็นว่องไวไม้โอเค ว่องไว ไม้ไม่เอาจุติเอา Ranger นี่นะครับ ดูสิ แล้วมันจะครบหนึ่งร้อยห้าตัวให้เราทำ พี ร้อย Max ได้หรือเปล่านะ จะทำ พี ร้อย สองร้อยสี่สิบ Max เลยนะครับ สำหรับตัวนี้ถ้าผมจับได้เยอะนะ โอเค เราต้องการอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าตัว ขาดอีกประมาณแปด แปดสิบตัวโอ้โห หนทางยังอีกยาวไกลนะครับสำหรับออร่าแต่ก็จะพยายามทำให้ได้นะ คือ ไอ ดี รองเนี่ยมันยากมันทำได้ยากนะครับ ยากมากเพราะเราวิ่งได้ไม่ไกล วิ่งได้แบบ ระยะทางใกล้ๆอ่ะมัน drop น้อยนะส่วน ไอ ดี หลักไม่ต้องพูดถึงมันเก็บครบทุกรอบอยู่แล้วครับไอตัว พี ร้อยโคลัมโบอย่างนี้นะ เอาใจช่วยเอาใจช่วย ไอ ดี รองหน่อยแล้วกันนะขอให้มันจับได้ครบแล้วกันหนึ่งร้อยห้าตัว เราก็จะแปลงหนึ่งร้อยห้าตัวมาเป็นสองร้อยสี่สิบแม็กนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย